เค้กอ่ะ
อันนี้
ได้
พี่บุ๋มอีฟก่อน
ที่แช่ที่บ้าน
ขอโทษนะคะ rolling อะไรนะ rolling pin เขาก็ติดต่อพี่บุ๋มมาหนูก็เลยเอา IG หนูว่าทักไปแยก
ได้มาแล้ว
อันนี้ของเขาเองเขาส่งมาให้ เดี๋ยวถ่ายรูปสวยไหมเดี๋ยวแท็กให้ หนูบอกว่าได้พี่บุ๋มก็ต้องได้ ไม่เขาทักมาแต่ว่ามันอยู่ในคำกรองฉันก็เลยทักเขาแยกไป
หันฝั่งไหนหันออก อย่างนี้เดี๋ยวเรา
แล้วใครพี่พีทอะไรน่ารักขนาดนั้นนะของจริงอ่ะ น่ารักมาก
น้องทำเองเหรอ
ไม่น้องไม่ทำเองน้องสั่งให้หนู
มีเป็ดด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเจอไอคิวลงรูป
อ่าน
และเป็นเป็ดที่เรากินเมื่อกี้
และเป็นเป็ดของมิม
ไม่เป็นไรเธอนั่ง
ใครที่ถามถึงมิมนะ แชร์ไปค่ะ วันนี้เขามาละ
เขามาละ
เขามาละ
อันนี้มาทุกงานค่ะ
ไม่ได้แปลกใหม่
เขาจะไล่แล้วมาเขาจะไล่ละ
มีพี่อีคิวด้วยเพื่อนพี่พีนี่เลขาด้อม หล่ออ่ะพี่คิว
บอกแล้ว
เร็วลุกก่อนเร็วเร็ว
เขาชื่อ EQ ฉันชื่อ IQ นะคะ แล้วเป็นเพื่อนสนิทพี่พีทแล้วนะครูป่ะเขามีแฟนแล้ว ไปเรื่อย เขาแต่งงานแล้วเนาะ
พี่ปูคืนครับ
แต่ว่า
ดูเค้กพี่พีทดูเค้กพี่พีทเดี๋ยวรอดู vlog เบื้องหลัง vlog เบื้องหลังได้เลยนะคะ ช่องแก้มบุ๋ม on วันไหนเนี่ยอันนี้
วันอาทิตย์นี้
ฮะ วันนี้วันที่นี้ได้เหรอ ไม่ให้หนุ่ย
เราถ่ายรูปรวมก่อนไหมเราถ่ายรูปรวมก่อนไหม
อยู่ไหนอะ
เอาฝั่งไหน
ของไอคิว
ไอ้นะคะ ของหนูอันนี้ค่ะ rolling pin อันนี้
เราถ่ายฝั่งไหนเอา
แต่ร้านเดียวกัน
อั
นนี้ เสียแรงที่ไม่ว่าใครจะด่า
ขวัญก็มานะฮะ
ตอนนี้กำลังตอบว่าแม่อยู่
ใครบอกว่าขวัญติดผู้ชายวันนี้มาให้พี่สาวนะ
ถ่ายรูปรวมถ่ายรูปรวมเราอยู่ฝั่งนู้น
พี่บัวก็มานะคะ
เอาฝั่งไหนเอาฝั่งไหน
ผู้จัดการน้องมิมก็มานะคะพี่อู
ใช่ไหม
มาครบ
ฝั่งนู้นสวยกว่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สวยป่ะพี่มัน
พี่ปูก็มานะคะ
ฝั่งไหนครับ
หลานพี่ปู ใดๆก็มานะคะ โมเดลก็มานะคะ แม่ลีก็มานะคะ
ฝั่งนี้ค่ะ เพราะว่าแสงมา
คือเป็นวันเกิดปีแรกที่คนเยอะมาก เพราะปกติเขาจะไปกันสองคนเนี่ยเราหาตัวยากอ่ะอวยพรซิให้คนเขาแคปหน้าจอไป
อวยให้พี่บุ๋มใช่ไหมคะ ก็สุขสันต์วันเกิดพี่บุ๋มนะคะ ขอให้พี่บุ๋มเนี่ยมีความสุขมากๆแล้วก็อยู่กับพี่พีทนานแสนนานเลยหวานชื่นแบบนี้ตลอดไปนะคะ แล้วก็ขอให้พี่บุ๋มเนี่ยปังๆเงินเข้ามาเยอะๆนะคะอุ้ย
อุ๊ย
เงินเข้ามาเยอะๆนะคะ มีความสุขทุกๆวันเลยค่ะ
โอเค
โอเค
ปู่เจนไม่มาอบอุ่นมากปีนี้ ปู่เจนเจ็บเข่าคุณพ่อให้ birthday อ่ะอันนี้คุณแม่ปู่เจงเขาเจ็บเข่าค่ะ อ่ะแม่พูดกับคนในกล้องหน่อย
พรุ่งนี้อยากหิ้วขึ้นไปด้วยอ่ะ
พูดอะไรดีอะเพราะว่าทุกวันก็พูดอยู่แล้วก็ อยู่กับใครก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นลูก ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้าง เอาความรักให้ยังไงก็อยู่ได้ทุกที่
โอ้โห แม่ลีสวยมากเขาบอก แม่ลีไม่ร้องนะคะเขาบอก
ไม่ได้ร้อง ร้องทำไม
โมเดล ไปดูที่โมเดล ไอวีครีเอทีฟสาว
ใช่ไหมแม่สนุกไหม
แม่ไปไหนอะ
ไอจีใช้ได้ดี เราจะบอกเลยว่าไอจี
เอาไปไปเข้าถ่ายรูปเข้าเฟรมเข้าเฟรมไปเข้าไป
แม่ไงแม่เข้าไปเร็ว
เอาทีละเซตเอาทีละเซตป่ะ
ฝั่งนู้นใช่ไหม
รวมเลย
รวมเลย
ไปไปพี่วีน้องเข้าไปเลย
พี่เคลียร์เก้าอี้ก่อนนะ
อันนี้เหมือนใส่ที่กันตอนนะ
จริง
แม่มาแม่
ช่วยถืออะไรไหม
ไม่เป็นไร
โมเดลนั่งฝั่งนี้
อะไรเหรอ
แม่
มาบอกเข้าฟิตเนสมา
วันเดียวเนาะ
แล้วพรุ่งนี้ล่ะงานนี้ก็ใส่ไม่ได้
พรุ่งนี้เหมือนกันฉัน
พรุ่งนี้ก็ใส่ไม่ได้เนาะ
โอเซมปิก
ไม่พวกหนูเลยหน้าฉันฝั่งนู้นฉันอยู่ฝั่งนู้นกัน
ปูไปเร็วมาก
แม่
เอาพี่อูขอบคุณมากค่ะ
อ๋อไม่เดี๋ยวเป็นรูปแล้วแต่ว่าเอา ซัมซุงไปไหนแล้ว เอาหนู
ติ๊บเหรอ นั่นไงเก้าอี้
อ๋ออันนี้ถ่าย
ถ่ายที่บ้านได้ไหม
ฮะ
ไม่
เป็นไรนี่เดี๋ยวถ่ายเอง
เข้ายังไงดี
พี่มาฝั่งนี้
เพราะว่าหนูติดต่อเขาไป
คิวตัวใหญ่ก็ไม่อยู่นี่ดิ
เอาหนูให้หนูดูไหน
พี่บัวต้องบีบเข้าไปอีกอ่ะ
พี่อยู่นี่ไงคิวอยู่
พี่อะ
คิวมาตรงนี้เนี่ยคุณขวัญเนี่ย
ต้องไปฝั่งนี้หน่อยอ่ะ ฝั่งนั้นมันเกินขอบ
มันไม่ balance กันไหน
มันตัวใหญ่ไปนี่
เป็นไรอ่ะ
มิมเข้าไปอีก
ได้ฝั่งนี้อ่ะ
นั่งกับพี่อ้าวพี่จะอยู่ตรงไหนอ่ะนี่เหรอ
หรือว่าหน้า
ถ่ายให้ช็อตเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปอ่ะถ่ายให้
อุ้ยหน้าได้ฝั่งนี้
ฟังลงเดี๋ยวนี้นะฟัง
นี่มันเห็นเค้กไงครับ
เห็นค่ะ
ไม่เก่งสุดแล้ว
เดี๋ยวเช็คเฟรมก่อนแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะคะเฟรมประมาณไม่ได้แล้ว
เออ
เอาเฟรมมา คุณทำไม่ได้ ไม่เห็นไกลเห็นไกลๆว่าสวยก็โอเคแล้วเดี๋ยวค่อยไปตุ้งเอา
ตุ้งอีกเหรอ
ไม่เคยตุ้งเลยแม่
ทำดีๆดิโมเดล หน้าตาอย่าบึ้งเยอะเร็ว
เมื่อกี้หันไปก็ซบแม่ไปเลยวีอ่ะ
นับเลยค่ะ
นะคะหนึ่งสอง อีกลูกค่ะหนึ่งไม่ตกค่ะหนึ่ง
เย้
เย้
หนึ่งสอง